สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ถนนสุรินทร์ลำดวนครับ บ้านตะเกียดครับ ด้านหลังผม ต้นมะม่วงป่าอายุ 90 ปีครับคุณผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นออกข่าวแค่ 70 ถึง 80 ปี อันนั้นน้อยไปเนี่ย มาดูนี่ดีกว่า นี่ 90 ปีครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามมาก ดูนี่ โอ้โห พูดแล้วหาว่าเวอร์ มาดู นี่ยังออกไม่ทั้งหมดนะ โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวดู มาดูใกล้ๆ นะ เนี่ย โอ้โห เวอร์วังอลังการมาก มะม่วงอะไรจะออกขนาดนี้ มะม่วงป่าสิครับ ดู โอ้โห ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจคุณผู้ชม นี่ฮะ โอ้โห เจ้าจอร์ดนะฮะ เจ้าของสวนแล้วด้วย เจ้าของสวนว่าต้นเนี้ย ไม่ใช่ 80 นะคุณหนุ่ม 90 สองคนโอบอะ ที่ออกข่าวนั้นก็แค่ 70 ถึง 80 ปี แต่ต้นเนี้ย 90 ปี เห็นไหมฮะ โอ้โห จริงๆ แล้วเนี่ย แกบอกว่าบางส่วนแกตัดทิ้งไปบ้าง ถ้าไม่ตัดทิ้งไป โอ้โห มันจะไปส่งกิ่งไปเยอะเลยเนี่ย นี่หลักฐานถึงการบอกว่าตัดทิ้งไปบ้าง ดูนะ นี่ครับ นี่ฮะ กิ่งเนี่ยฮะคุณผู้ชม สองกิ่งเนี่ย สุดยอดมาก นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกคุณผู้ชมว่ามัน 90 ปีนะ ต้นเนี้ย สองคนโอบครับ ใหญ่มาก อยู่ที่บ้านตะเกียด โอ้โห ดู ให้ชมนะ ให้ชมนะ ใกล้ๆ นะ ดูสิเขาออกดอก เต็มต้นไปหมดเลย มองจากที่ไกลๆ เนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเวอร์วังอลังการมากนะครับ เนี่ย สุดยอดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมว่า โอ้โห มะม่วงป่าอะไรจะขนาดนั้น นี่ฮะ เป็นอย่างนั้นเลยครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ ต้นอายุ 90 ปีครับ ดูมุมไกลๆ นะครับ เห็นไหม นี่ยังออกไม่ทั้งหมดนะ โอ้โห ดู เก็บภาพฝากคุณผู้ชมครับ ที่นู่นยังบอกว่าต้นแค่ 70-80 อันนี้ต้น 90 ปีเลย สุดยอดมาก อยู่ที่ถนนสุรินทร์ลำดวน โรงพยาบาลตะเกียดนะครับ ก็อยู่ข้างทางเลย มาแวะมาดูมาชมได้ สวยงามครับ ฝากด้วย ความสวยงามจากธรรมชาติครับ